ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไวมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะแต่ไม่ใช่ค่ะไปอย่างรวดเร็วนะคะมา
ไปอย่างรวดเร็ว อืม จริงๆอยากให้ช้านะเนี่ยแหมได้มีโอกาสต้องบอกว่าเห็นผมทำรายการมาก็หลายช่องหลายสถานีนะนั่งคุยทีไรนะเจอแต่หนุ่มข้างๆก็อายุมาก
ทำไมคะ <laughs> ค่ะ <laughs>
อีกข้างหนึ่งก็หล่อกว่าแหมวันนี้ได้คุยกับสาวๆเนี่ย
อาจารย์คะหนูอยากจะกระซิบ
ครับ
หนูเป็นกระเทยอ๋อไม่ใช่
โอ้จ๋า
ล้อเล่นค่ะอาจารย์
ไปซะแล้วไม่เป็นไรยอมยอมยอมวันนี้ต้องบอกว่าถึงจะเป็นกระเทยก็เป็นกระเทยสวยนะอ่า
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะแล้วก็ถามมาว่าเอ่อควรที่จะใช้ปั๊มยี่ห้อไหนยี่ห้ออะไรนะคะขนาดเท่าไหร่และราคามันเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อืม ครับ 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 จะใช้ปั๊มยี่ห้อไหนใช่ไหม
ใช่ยี่ห้อไหนขนาดเท่าไหร่ราคาด้วยค่ะ
ต้อง ต้องบอกงี้ ต้องบอกทีมงานว่าทีมงานจะไปขายสปอนเซอร์ยี่ห้อไหน
อ๋อ
อ่า ใช่ไหมต้องบอกว่าต้องบอกยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนจะมาเป็นสปอนเซอร์รายการ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบอกยี่ห้อนั้นดีไหม
<laughs> จริงๆแล้วคือ
ครับ
เลือกตาม
เลือกตามใจชอบได้ครับวันนี้ปั๊มก็จะมีอย่างเช่น
ความพอใจอ๋อ
มิตซูบิชิ
ค่ะ
ฮิตาชิ
ค่ะ
กุนฟอส
อืม
นะครับแล้วก็มีของอะไรอ่ะมีจะมียี่ห้ออีกหลายยี่ห้อนะครับที่เป็นยี่ห้อบางทีบางครั้งเนี่ยบางทีบางยี่ห้อเนี่ยหลายๆยี่ห้ออาจจะมาจากโรงงานเดียวกันก็ได้นะครับก็มี
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าทางที่ดีคือสักยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
ที่มาเป็นผู้สนับสนุนรายการ
ค่ะ
แต่มาวันหลังเราก็บอกอ๋อยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ค่ะอ่า
แต่จริงถามว่าหลายยี่ห้อใช้ได้เลือกใช้ปั๊มที่เป็นแรงดันคงที่จะช่วยในการกระจายน้ำไปสู่แต่ละจุดเนี่ยได้ดีกว่า
ค่ะ แล้วขนาดล่ะคะอาจารย์คะ
นะครับ ขนาดถ้าเกิดเป็นสามชั้นจริงๆนอกจากสามชั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าในห้องนอกจากห้องน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีการต่อกรองน้ำอีกกี่จุด
อืมค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ต้องใช้ปั๊มแบบวัตต์สูงๆแน่นอน
ค่ะ
เพราะถ้าสามชั้นเนี่ยหนึ่งวัตต์ต้องสูงก่อนแล้วนะครับพอนอกจากสามชั้นเสร็จปุ๊บต้องกลับไปดูว่าจุดที่เราจะใช้น้ำเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยกี่จุด แล้วดูถึงเนี่ยคือถ้าไปเนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าหนึ่งจะบอกเรื่องของจุดเรื่องของชั้น
อืม ค่ะ
เรื่องของจำนวนการใช้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีสูตรคำนวณให้ว่าถ้าแบบนี้เนี่ย
ต้องใช้แบบไหน
ต้องใช้กี่วัตต์
ค่ะแล้วราคาก็จะขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยค่ะอ๋อโอเคนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะต่อไปค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การยึดเจาะ
ครับ
ผนังมวลเบาค่ะ
ครับ
คือผนังเนี่ยเป็นแบบก่อด้วยอิฐ
อืม ครับ
มวลเบานะคะแล้วก็ฉาบปูนแล้วก็ทาสีต้องการที่จะเจาะยึดตู้ลอยด้านหนึ่งนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งก็จะยึดหิ้งยาวประมาณเก้าสิบเซนค่ะบนผนังเดียวกันนะคะ
ครับ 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 อืมครับ ครับ
ทั้งนอกบ้านกับในบ้านแล้วก็ช่างเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ปุ๊กสำหรับอิฐมวลเบาคือมันเป็นยังไงอะคะแล้วก็สามารถที่จะรับ
อ่า ครับ
น้ำหนักได้หรือเปล่า
อันนี้ต้องบอกใช้ช่างคนนี้ได้เลยถ้าจะบอกช่างบอกว่าการที่จะเจาะแล้วใช้พุกสำหรับอิฐมวลเบานะแสดงว่าช่างมีความรู้
ค่ะ อืม
ซึ่งใช่การเจาะอิฐมวลเบาเนี่ยนะครับท่านสามารถเจาะแล้วแฝนแอร์แฝนตู้ลอยแฝนอะไรต่างๆได้เหมือนปกติเลย
ค่ะ
แต่ว่าย้ำอย่างเดียวก็คือใช้พุกสำหรับอิฐมวลเบาเขาเรียกว่าเป็นพุกผีเสื้อมันคล้ายๆพุกพอยิงไปปุ๊บเวลาเราขันน็อตเข้าไปปุ๊บเนี่ยพุกมันก็จะกางออก
ใช้ปุ๊บ ค่ะ
พอพุกมันกางออกมันทำให้เกิดการยึดเกาะของอิฐมวลเบาได้ดีอันนี้แข็งแรงต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับไม่ต้องกังวลว่าการใช้อิฐมวลเบาแล้วจะทำให้แขวนนู่นแขวนนี่ไม่ได้ไม่ต้องห่วงตรงนั้น
ค่ะ อืม อื ม
ได้เหมือนทุกอย่างเลยนะครับ
ปกติหมดเลยค่ะ
ใช่แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มว่าบางทีถ้าเกิดเราจะแขวนของไม่หนักมากหรือว่าจะติดเอ่อเขาเรียกติดตุ๊กตาติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเขาเรียกมีกาวตะปู
กาวตะปูเป็นไงคะอาจารย์คะ
อ่าปกติเวลาเราเราเจาะพุกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันต้องมีน็อต
ค่ะ
หรือมีตัวสกรูเข้าไปใช่ไหมซึ่งหนึ่งมีฝุ่นมีอะไร
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยมีกาวตะปูเป็นเป็นหลอดๆคล้ายซิลิโคนแต่เราเรียกว่า
ค่ะ
no nail หรือ nail power
Nail Power
หรือเราเรียกว่าคือกาวตะปู
ค่ะ
ใช้ยึดเกาะยึดติดต่างๆนะแทนตะปูเลย
อืมความแข็งแรงเหมือนกันเลยยึดเกาะเหมือนกัน
เหมือนกันเลย ใช่ยึดเกาะติดเหมือนตะปูเลยแล้วก็ติดแน่นเวลายึดเสร็จปุ๊บท่านดึงออกมาหลุดเลย
ค่ะ โอ้โหมหัศจรรย์มากเหมือนเล่นกล
หลุดเออหลุดเพราะอะไรหลุดเพราะว่าถ้าผิวที่ติดไม่แข็งแรงดึงออกมาเนี่ยหลุดออกมาทั้งแผงเลยแต่ถ้าเกิดติดกลับไปใหม่นะแล้วพื้นผิวตรงนั้นแข็งแรงเนี่ยนะดึงไม่ออก
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้
ต้องตัดอย่างเดียว
แหมวิวัฒนาการเดี๋ยวนี้
เพราะเนี่ยความแข็งแรงใช่
สุดยอดค่ะ
หลังจากจะตกแต่งแบบซื้อตุ๊กตาไปแล้วไปติดในห้องน้ำนะแล้วไปเห็นกระเบื้องสวยๆแล้วไม่อยากเจาะเจาะกลัวแตกนะซื้อกาวตะปูไป
ค่ะ ค่ะ
ติดแขวนนู่นแขวนนี่ได้เลย
อืม ค่ะ
อืม
เอาละค่ะอาจารย์ค่ะมาที่คำถามต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวของผนังไม้ค่ะจะติดแอร์ได้หรือเปล่าคะแล้วทำยังไงเอ่ย
ครับ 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 ผนังไม้ติดแอร์ได้ไหมติดได้
ผนังไม้ติดแอร์ใช่ค่ะ
แต่ว่าการเจาะผนังไม้เนี่ยเราจะเจาะตรงผนังไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าด้วยด้วยความหนาของผนังเนี่ยมันจะไม่ไม่สูงพอแต่เวลาเขาติดแอร์ตรงผนังเนี่ยเขาจะเจาะตรงแนวเสา
ค่ะ
เวลาเราเรามีผนังไม้เนี่ยมันก็จะมีเสาเป็นล็อกๆเป็นล็อกๆกันอยู่เป็นช่วงๆอยู่นะครับหนึ่งสามารถเจาะตรงเสาแทน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโดยระยะเสาไม่พอดีกับตัว
ค่ะ
แถบสำหรับวางสำหรับแขวนแอร์เนี่ยก็จะเจาะเสร็จปุ๊บเขาจะมีตัวเหล็กโครงเหล็กเสริม
ค่ะ อืมค่ะ
ยึดกับเสาเสร็จปุ๊บก็จะมีโครงเหล็กเสริมแล้วก็แขวนแอร์ได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าถ้าเจาะ ไม้นะครับแล้วแขวนแอร์ตรงไม้เนี่ยมันจะมีเสียงดังนิดๆเพราะด้วยไม้เองเนี่ยมันจะไม่หนาแน่นเท่ากับผนังคอนกรีต
อ๋อแล้วอย่างนี้จะแก้ไขยังไงคะอาจารย์ถ้าสมมติ
บางอย่างก็จะแก้ไม่ได้
อ๋อก็ต้อง
อย่างเสียงที่ตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคือถ้าเกิดเป็นไม้แล้วเกิดไม้ตรงนั้นยึดไม่แน่นนะเวลาเปิดแอร์ปุ๊บแอร์ไม่ได้ดังนะแต่ด้วยการทำงานของแอร์
ค่ะ
มันจะทำให้ผนังมันสั่นเล็กน้อย
อืมแล้วก็เกิดเสียงขึ้น
อืม ใช่ก็เกิดเสียงเสียงขึ้นอืม
ค่ะ อาจารย์มีพอมีตัวอย่างอะไรเกี่ยวกับปัญหาบ้างไหมคะ
ตัวอย่างที่เกี่ยวกับ ตัวอย่างถ้าเกิดเกี่ยวกับแขวนแอร์จะไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็น เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ
แล้วแล้วอย่างเรื่องน้ำของแอร์ค่ะอาจารย์ค่ะที่แบบเวลาแอร์น้ำมีน้ำรั่ว
อืม ครับ อืม
จากแอร์อย่างเงี้ยลงมาแล้วก็ทำให้เหมือนแบบเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
แหมถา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 มมาก็ต้องตอบไปใช่ไหม
แก้ไขยังไงเอ่ย ค่ะ
เอ่อจริงๆมันก็จะมีจุดหนึ่งที่คล้ายๆกับแอร์เดี๋ยวนะผมจะมีอยู่รูปหนึ่งที่เขาเจาะไว้เนี่ยเขาจะมีทั้งท่อแอร์ทั้งจุดต่างๆเนี่ยมารวมอยู่เลยรูปรูปข้างอยู่ข้างในเยอะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าการเจาะพวกนี้เนี่ยจริงๆเจาะท่อแอร์เนี่ยเขาจะมีท่อแอร์โดยเฉพาะอยู่นะครับแล้วพอท่อแอร์โดยเฉพาะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเวลาเราต่อแล้วเนี่ยเราต่อให้ให้ท่อน้ำแอร์เนี่ยมันไปลงในจุดที่ ที่อยู่ข้างล่างอ่าเดี๋ยวนะครับ อันนี้ถามมาโดยที่ไม่ได้เตรียมมาเลยในเนี้ย
ใช่
อืมนะครับ
ถามสดๆเลยค่ะ <laughs> คำถามมันจะงงนิดนึง
ครับ
อันนี้
เห็นไหมครับอ่า
ค่ะ
เห็นไหมรูปสองรูปนี้เนี่ยท่านเห็นท่ออยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับท่อตรงนี้เนี่ยมีทั้งท่อสายไฟ
ใช่ค่ะ
ท่อแอร์
อืม
แล้วก็ท่อน้ำ
ค่ะ
อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับคือท่อแอร์กับท่อน้ำเนี่ยหรือท่อสายไฟไม่ควรจะอยู่ติดกันจนเกินไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ท่อแอร์กับ เขาเรียกท่อน้ำกับท่อไฟเนี่ยไม่ควรจะอยู่ใกล้กันนะครับ
ทำไมอะคะอาจารย์คะ
เพราะว่าจริงๆน้ำกับไฟมันมันไม่ควรจะอยู่รวมกันอยู่แล้วนะครับแล้วน้ำยิ่งโดยเฉพาะแอร์เนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่
อืม อ๋อเนอะเดี๋ยวมันก็เผื่อบางทีรั่วหรืออะไรมันก็ทำให้เกิด
ใช่ มันจะเกิดไฟช็อตหรือ
ค่ะไฟช็อตได้
เรื่องของกระแสไฟได้นะครับเพราะเนี่ยการจุดพวกนี้เวลาท่อแอร์เนี่ยเวลาเขาต่อออกมาเนี่ยเขาจะมีการพัน
ค่ะ
พันท่อไว้เพื่ออะไรเพื่อเป็นการเขาเรียกเรื่องของความเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าจุดที่จะให้น้ำแอร์ไปออกเนี่ยเวลาต่อลงมาตรงปลายเนี่ยนะครับอย่าอย่าปล่อยทิ้งเลยพอต่อไปตรงปลายปุ๊บนะครับให้ใส่ข้องอเก้าสิบไว้หน่อยนึง
ค่ะ อืม
เพื่อให้เวลาน้ำมันไหลออกไปเนี่ยมันไม่ส่งผลต่อพื้นข้างล่าง
พื้นข้างล่างโอเคอาจารย์คะคำถามต่อไปค่ะเป็นคำถามเกี่ยวกับน้องจิ้งจก
อืม นะครับ ครับ อืม
น้องจิ้งจกค่ะ
จิ้งจกทักเหรอ
ใช่น้องจิ้งจกที่อยู่บนกำแพงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม ครับจิ้งจกตุ๊กแก
ใช่มีวิธีกำจัดยังไงคะแบบสันติขอแบบสันติด้วยนะคะ
ครับ อืม อืมยากแล้วอันนี้นะครับน้องจิ้งจกจะมาอยู่ไงจริงๆบอกจิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจิ้งจกสมมติผนังที่อยู่เป็นสีขาวสังเกตไหมจิ้งจกจะตัวสีขาวๆ
ใช่
แต่พอบ้านไม้อะ
สีน้ำตาล
ทำไมจิ้งจกไม่เป็นสีขาวเออเขาว่าคือจิ้งจกเนี่ยจิ้งจกมันสามารถที่จะเปลี่ยนสีตามตามธรรมชาติของเอ่อของพื้นบ้านได้จริงต้องบอกว่าการไล่จิ้งจกเนี่ยจิ้งจกอ่ะไม่ชอบเสียงอึกกระทึกครึกโครม
เอ อ พรางตัว ค่ะ อืมอย่างนี้ก็ตีกลองในห้อง
เออเราก็ตีกลองในห้องใช่ไหมเราก็เล่นดนตรีเราเปลี่ยนจากบ้านเราไปเล่นดนตรีแทนที่จะโอ้แม่ถ้ามีเสียงดังจริงต้องบอกจิ้งจกไล่จิ้งจกอาจจะไล่ไล่ยากนิดนึงเพราะว่าจิ้งจกเองเนี่ยเขาจะอยู่ในจุดที่ที่สูงสูงนะครับข้างล่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าผิวที่ไม่มีเขาเรียก ไม่มีพวกมดแมลงอยู่อ่ะจิ้งจกจะไม่ค่อยมา อ่าส่วนใหญ่จิ้งจกมาเนี่ยมันจะมาจากกรณีตรงนั้นอย่างเช่นมีใยแมงมุมอยู่อะไรอยู่
อืม ค่ะ
อ่าจะเห็นแต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่ไม่ค่อยมีพวกฝุ่นไม่มีค่อยมีมดแมลงพวกนี้อยู่เนี่ยจิ้งจกไม่ค่อยมีนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปกำจัดในส่วนเหล่านี้ออก
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการที่กำจัดจิ้งจกมาในตัว
อ่าคุณผู้ชมค่ะก็ได้
ก็ได้คำตอบนะเอ
รับ ใช่ได้คำตอบไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะ
อ อืมผม
เดี๋ยวกลับมา
อ่าครับ
คุยกันต่อค่ะคำถามยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
ครับ ครับ
สักครู่เดียวค่ะ